สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับแพทอัปเดตและกิจกรรมนะคะ ประจำวันที่ 11 ตุลาคม 2566 นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยจ้าสำหรับวันนี้นะคะ มีอะไรให้เรากันบ้างก็ไปดูแพทอัปเดตและกิจกรรมไปพร้อมๆกันเลย ไปเลยฟิว เนื้อหาเพิ่มเติมปรับปรุงนะคะ มีอาชีพด้วยนิดนิดหน่อยๆนะคะ อย่างของ Sorceress นะคะ skill เพลิงโลกันทมิน ปรับเปลี่ยนให้ทักษะไม่ทำงานในสถานะที่กำลังกดใช้ F อยู่นะคะ ด้วยเหตุดังกล่าวจึงได้มีการแก้ไขปัญหาที่ทักษะเพลิงโลกันทมินไม่ทำงานขึ้นอย่างต่อเนื่อง หากกำลังกดคีย์ลง F นะคะ ลง F แล้วก็คลิกซ้ายอยู่เนาะ ก็น่าจะแก้บั๊กหรือเปล่า อันนี้แม่บ้านไม่ชัวร์นะ ชาว Sorceress ว่าไงคะ ต่อไปมูซานะคะ ก็เป็นการแก้ไขปัญหานะคะ ที่มีการแสดงการลดอัตรา PVP ใน skill ถ้าฟันกากบาทนะคะ ไม่ถูกต้องนั่นเองในปลุกพลังนะคะ แล้วก็พายุคลื่นเพลิงนะคะ ก็แก้ไขปัญหาที่มีการปรับใช้ความเร็วบลาบลาบลาเนี่ยเหมือนมันไม่ถูกต้องอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยปรับให้มันแบบถูกต้องหรือว่าทำงานยิ่งขึ้นนะคะ จะเป็นประมาณนั้นนะคะ ต่อไป Striker ปลุกพลังนะคะ แก้ไขปัญหา skill สัตว์ป่าหิวกระหายนะคะ มีการแสดงอัตราลดความเสียหาย PVP อย่างไม่ถูกต้องนะคะสำหรับผลจิตเลียนแบบเนาะโอเค ก็คือประมาณนี้ก็คือน่าจะแบบมันอาจจะลดเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาเลยปรับให้มันถูกเนาะต่อไปนะคะเมกุนะคะ ภาพรวมปรับปรุงให้มีการเปลี่ยนเป็นท่าทางอย่างรวดเร็วกรณีที่กดคีย์ S หรือว่าลงนะคะ สั้นๆในสถานะไม่ต่อสู้นะคะ เนื้อหานะคะมินิเกมเก็บรวบรวมแร่เนื้อนะคะ ปรับปรุงให้ไม่มีการ reset จำนวนครั้งที่สำเร็จแม้จะล้มเหลวในมินิเกมนะคะ ก็ปรับให้การแล่เนื้อในมินิเกมมันง่ายขึ้นเนาะสามารถรับไอเทมรวบรวม 10 ครั้งได้หากสำเร็จมินิเกม 3 ครั้งในเวลาที่เหลือโดยไม่คำนึงถึงจำนวนที่ล้มเหลวนะจ๊ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เรื่องของหัวใจคานค่ะ หัวใจคานเนาะมีการปรับเปลี่ยนค่าความสามารถสำหรับหัวใจคานทำลายและพิทักษ์นะคะ ที่ไม่ได้มีการนำมาใช้งานเนื่องจากความน่าเสียดายของค่าความสามารถในบรรดาหัวใจคานทั้ง 3 ชนิด ซึ่งสามารถผลิตได้ด้วยพลังเวทควบแน่นของคานนะคะ ซึ่งสามารถได้รับจากการกำจัดบอสกิลคานนะคะ โดยทางเราหวังว่าจะเป็นหนึ่งในทางเลือกหินแปรธาตุสำหรับบรรดานักผจญภัยที่เติบโตในขณะที่เพิ่มความใจจดใจจ่อสำหรับการกวาดล้างคานนั่นเอง เท่าที่แม่บ้านรู้นะ หัวใจคานเนี่ยส่วนใหญ่สาย life skill จะเอาไปใช้กันนะคะ เพราะว่าถ้าเป็น คนที่ PVE หรือว่า PVP ส่วนใหญ่จะไปใช้เบลกันหมดเลยแม่บ้านก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ใช้เบลมันครอบคลุมกว่าเนาะเขาก็เลยปรับ หัวใจคานมาให้นะคะซึ่งแม่บ้านก็ไม่รู้ว่าสามารถเอามาสลับสับเปลี่ยนกับเบลได้ไหมหรือว่าถ้าใครยังไม่มีเบลก็เอาหัวใจคานมาใช้ก่อนได้หรือเปล่าเพราะว่าแต่ถ้ากิวใครอะไปตีคานกันบ่อยๆอยู่แล้วอย่างเงี้ยถ้ามีอยู่ก็เอามาทำดูก็ได้นะคะก็ไปทดลองกันดู โดยรวมๆแล้วนะคะอันนี้ขอเอาแบบสรุปเลยนะก็คือหัวใจของคานนะคะแบบทำลายกับแบบพิทักษ์นะคะแบบทำลายเนี่ยจะเป็นสีฟ้าซึ่งจะเป็นเกี่ยวกับพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันนะคะซึ่งมี3ระดับโดยระดับสูงสุดเนี่ยก็คือเอาง่ายๆเลยคือปรับให้เป็นพลังโจมตี2แล้วก็เป็นพลังป้องกันวงเล็บลดความเสียหาย4นะคะในระดับสูงสุด ก็คือปรับพลังโจมตีเนี่ยจาก1ให้เป็น2ทุกอันเลยนะคะที่เหลือก็คือเหมือนเดิมเนาะอ่ะส่วนหัวใจคานพิทักษ์นะคะจะเป็นก้อนสีเหลืองนะคะเป็นพลังป้องกันแล้วก็วงเล็บลดความเสียหายเนี่ยปกติจะอยู่ที่1นะคะแล้วก็เพิ่มขึ้นมาตามลำดับก็คือเป็น3กับ5ซึ่งแบบปรับใหม่ก็คือเป็นแบบพลังป้องกันลดความเสียหาย2แล้วก็4แล้วก็6นะคะเรียงตามลำดับขึ้นมาเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็มีปรับแค่2อันนะคะก็คือสีฟ้ากับสีเหลืองแม่บ้านไม่รู้อีกก้อนหนึ่งมันเป็นสีอะไรแล้วก็มีค่าต้องบอกว่าไม่แน่ใจว่าค่าความสามารถ status แล้วมันทำอะไรได้เนาะแต่เท่าที่รู้มาคืออย่างที่บอกมันเหมือนเกี่ยวกับของพวกสาย life skill นะคะ โอเคถ้าใครรู้มา comment บอกด้วยนะ อ่ะ ต่อไปนะคะปรับเปลี่ยนจำนวนของไวน์น้ำผึ้งหอมหวานนะคะก็ทำให้ได้รับ ไวน์น้ำผึ้งเนี่ยเยอะขึ้นนะคะจากเดิมเนี่ยนางฟ้า tier 3เจิดจรัสเนี่ยได้แค่6อันปรับเป็น20อันแล้วแล้วก็นางฟ้า tier 4หรือว่าโชติช่วงนะคะปรับเป็นได้40อันไปเลยนะคะจุกๆก็ถือว่า โอเคอยู่นะคะเพราะว่าปกติแม่บ้านก็มองว่ามันน้อยไปจริงๆนั่นแหละ อ่ะปรับเปลี่ยนให้สามารถรับไอเทมพินใหญ่ปะการังเพิ่มเติมนะคะเมื่อแลกเปลี่ยนกิจกรรมเซตหอยสังสีฟ้านะคะที่ได้รับจากกิจกรรมเหรียญตอบแทนแห่งวังบาดาลเนาะ ก็เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวจึงได้มีการมอบไอเทมพินใหญ่ปะการังผ่านทางคลังเก็บของไฮเดียให้แก่นักผจญภัยทุกท่านที่แลกเปลี่ยนไอเทมนี้นะคะผ่านการปรับปรุงวันนี้นะคะ โอเคต่อไปเป็นเรื่องของบอสโอฟินนะคะได้รับการปรับปรุงใหม่นะคะบอสโอฟิน บอสโอฟินเนี่ยก็ โดนปรับปรุงไปนะคะก็คือโดนปิดไปประมาณเกือบ2อาทิตย์เนี่ย ซึ่ง อันใหม่นะคะก็คือถอดถอนรูปแบบที่ต้องทำลายเขตมนตาผ่านปืนต่างๆออกนะคะ แล้วก็กรณีที่เกิดความไม่เสถียรในธาตุของผู้สังเกตการโอฟินเนี่ย ก็จะมีการป้องกันจะทำการต้องบอกจะทำการป้องกันตนเองโดยขึ้นขี่ตืดตืดตืดสามารถเข้าต่อสู้ได้โดยตรงโดย ก็คือไม่ต้องใช้ปืนกันแล้วเนาะแล้วก็ปรับเปลี่ยนของรางวัลที่ได้รับด้วยนะคะ โดย กล่องอาวุธแสงโอฟินนะคะ ปรับจากเดิม 2.25 เท่า เข็มขัดบันทรา 2.5 เท่า ขนนกแห่งจินตนาการมากกว่าเดิม 2 เท่านะคะ อัญมณีเวทมนต์ต่างๆนะคะ ปรับเพิ่ม 2.5 เท่า ความโกรธของป่าไม้ 2 เท่าโดยประมาณ ชิ้นส่วนแสงของโอฟิน 2.5 เท่าโดยประมาณ และของเฉลยอื่นๆนะคะ ปรับเพิ่มขึ้นมา 2-3 เท่าโดยประมาณจากเดิมนะคะ โอเค ก็ หมดแล้วประมาณนี้ทุกคน แล้วก็มีไอเนี่ยสร้างปัญหาพังทุนกราดนิดนึงนะคะ ก็คือแก้ไขปัญหา แก้ไขให้ monster หยุดการไล่ล่าเร็วขึ้น เมื่อระยะห่างจาก monster สร้างพลังพังเพิ่ม ก็คือวิ่งหนีมันออกมาไกลเท่าไหร่มอนก็จะหยุดไล่เร็วเท่านั้นอะไรประมาณนี้ ประมาณนี้ค่ะ มีปรับแค่นี้เลย แล้วก็ที่เหลือไม่มีอะไรละค่ะ เดี๋ยวไปดูกิจกรรมกันนะคะ ว่ามีอะไรให้เรากันบ้างนะ กิจกรรมการผจญภัยที่สนุกยิ่งขึ้นกับกิลนะคะ ก็มีการเพิ่มภารกิจกิลมีแบบอัญเชิญที่สนุกยิ่งขึ้นเมื่อเราไปลุยกับสมาชิกกิลนะคะ กิจกรรมนี้ถึง 25 ตุลาคม 2566 นะคะ มี 2 อันเนาะ กิจกรรมที่ 1 ก็คือหัวหน้ากิลเนี่ยให้รับ quest กิจกรรมของขวัญพิเศษ หลังจากไปหาผู้จัดการที่หมู่บ้านเวเรียนะคะ ชื่อดันคอน ก็จะได้รับใบกิลอัญเชิญกล่องสมบัติขนาดใหญ่มานะคะ เมื่อเราเปิดกล่องสมบัติเนี่ยเราก็จะได้รับนู่นนี่นั่นนะคะ ก็ต้องรู้สึกจะไปตีกล่องสมบัตินะเหมือนมันเคยจัดนานมากๆแล้วนะ แล้วก็มีอีกอันนึงนะคะ ที่เป็นกิจกรรมที่ 2 ก็คือ หลังจากรับ quest กิจกรรมเพื่อการผจญภัยอันงดงาม ลองส่งมอบกิจกรรมหลักฐานแห่งความไว้วางใจ1อันให้แก่ดันคอนดูซิแล้วก็จะได้รับของสนับสนุนนะคะ โอเค กล่องสมบัตินะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ให้หัวกิวไปรับเนาะ ก็ต้องไปเปิด เขาบอกว่ามีสามารถมี4ตำแหน่งให้ไปนะคะ จะมีตรงเนินหมาป่า เนินหมาป่าบาเลนอสหรือว่าตรงเซเรนเดียคาพิออนแล้วก็เมเดียนะคะ ก็แล้วแต่สะดวกเนาะก็ของเนี่ยก็จะมีพวกหินจี้เฟลสแต็ก30 40 สเกตความทรงจำอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้รับหลักฐานแห่งความไว้วางใจด้วย ซึ่งสามารถเอาไปแลกของได้อีก ก็จะเป็นพวกน้ำผลไม้กล่องน้ำยา elixir อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค แล้วก็มี quest ของการภารกิจกิลให้เราด้วยนะ ก็จะมี quest อันนี้เพิ่มเข้ามา น่าจะเป็นประมาณนั้นเนาะ ซึ่งสามารถรับภารกิจพิเศษเนี่ย3ชนิดได้นะคะ อันนี้เนาะก็เนี่ยอย่างที่บอกก็คือจะมีภารกิจพิเศษเพิ่มเข้ามานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะสำหรับเรื่องกิจกรรมรอบนี้นะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับกิลเนาะ กิจกรรมพวกเราคือหนึ่งเดียวรางวัลเชื่อมต่อกิลอันนี้นะคะถึง8พฤศจิกายนนะคะ8พฤศจิกายนเลยนะ เป็นภารกิจเชื่อมต่อกิลนะคะ วันที่1เลยก็จะเป็นใบอัญเชิญหัวหน้าหน่วยปิดล้อมชามิวปลุกพลังนะคะ หรือเจ้ากิ้งก่านั่นเอง อันนี้ก็คือดีนะคะ มันเป็นคล้ายๆเหมือนดิสโก้อะเนาะก็คือแต่ว่าตีเร็วตีง่ายนะคะ แล้วถ้าเชื่อมต่อทุกวันเลยเนี่ยจะได้รับหินคอยไปเลยทั้งหมด 300 อันนะคะ มีให้ออนไลน์ทั้งหมด 14 วันนะคะ มี 2,000 ไมค์ให้ด้วยรวมเดี๋ยวนะ รวมแล้วทั้งหมด 3,000 ไมค์นะคะ ทุกคน on ครบ แต่ว่าทุกคนต้องมีกิลก่อนนะ ย้ำอีกทีนึง อันนี้คือต้องมีกิลนะคะ ถึงจะได้รางวัลเช็คชื่อตรงนี้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ แพทอัปเดตและกิจกรรมมีเพียงเท่านี้จริงๆ ก็ค่อนข้างน้อยนะ อาจจะมาอัดกันอาทิตย์หน้า ก็วันนี้รองเท้าอาโทยังไม่เข้านะคะ แม่บ้านก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าแทนเนาะ ก็เดี๋ยวยังไงรอติดตามตรง spoil patch กันอีกทีนึงเนาะ ก็น่าจะแบบมีให้เห็นกันนะคะ แต่เมื่อวานแม่บ้านก็ดูแล้วแหละว่ามันไม่มีเนาะ ก็น่าจะเป็นพุธหน้านะ แต่ก็ยังไงก็ยังไม่ชัวร์นะ ก็ต้องรอดูกันต่อไป โอเคสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืม ถ้ายังไงก็เจอกันที่หน้านะ บ๊ายบาย